<laughs> ถ้ามือสั่นนี่แม่นเลยอะ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับเมนูมื้อนี้เอ้ย มาม่าแห้งครับ มาม่าแห้งต้มยำครับ เบิ่งครับ ฉ่ำๆเลย อันนี้ลองเดาเบิ่งครับว่าจักบาท ร้านเดิมครับ บะหมี่เกี๊ยวดวงตะวัน เฉลยเลยครับ อันนี้ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาท โอ้โห เราให้หลายแฮง ขาดบ่ได้ครับพริกผัดแล้วก็ถั่ว ถั่วขัวนะ เฮ้ยใส่ไปเลยถั่วนี่มัก ของมักเด้ พริกผัด ใส่บ่หลายปานใดพริกผัดใส่ส่ำนี้พอ อุ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตามด้วย พริกผงจักหน่อยครับ อ๋อใส่ไปเลย บ่ใส่น้ำตาลนะผมเพราะว่า <coughs> ของเราแซ่บอยู่แล้ว โอ้โห จุๆเลย น้ำซุปครับ ราดน้ำซุปจักหน่อย <coughs> โคเลโคเลครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือคนได้บ่เนี่ย อันนี้ห้าสิบบาทนะ น้อยหลายแต่ว่า มาม่าสองก้อนน่ะ ไอ้ถ้าธรรมดานี่ไอ้สี่สิบบาท อันนี้พิเศษห้าสิบบาท อืมต้อง สาน้ำใส่จักหน่อยมันจะคนได้ อื้อหือ เบิ่งครับ พริกเผาต้องโคเล่ให้ทั่ว <laughs> คนเกือบยาก ถั่วยังวะ หิวเด้เนี่ย เอา จัดก่อนเลยแล้วกัน ไว้แล้ว มาพี่น้องมา กินมาม่านำกันมื้อนี้ เส้นนี้แล้วครับโอ้ฉ่ำๆเลย อืม ลืมแคบหมู อืม ผัก ชู่นะ เวิร์กมากครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืมเบิ่งฮะ โอ้ยลายดีเลยร้านเนี่ย เบิ่ง อืม อืม กินของ โอ้ อืม มีต้มน่องไก่น้ำเลย จางใช่ป่ะเฮ้ย อืม ต้มน่องไก่ครับ มื้อเช้านี่ โอ้ยเอาน่องไก่มาใส่นี่เลยแล้วเนี่ย <laughs> จุกๆเลยครับมันเนี่ย แป๊บหนึ่งเด้อ เอาน่องไก่มาใส่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว คนกำลังกันมาก่อน เหมือนว่า น่าจะยังไม่ถั่วนะ ถั่วยังวะ ถั่วแล้วนี่หว่า ถั่วแล้วถั่วแล้ว โอ้โห ขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง เอื้อนี่เลยครับ โอ้โหกี่น่องวะแพทเนี่ย <coughs> สองน่องครับ พี่น้อง อื้อหือ สามเลยเหรอแพท สามน่องเลยเหรอ โอ้โหพี่น้อง <laughs> จุจุเลยครับสามน่อง มา <laughs> อืมมาพี่น้อง อืม จับเลยเดี๋ยวปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว แกะสอนก่อน ว้าย ขออนุญาตด้วยครับ กัดเลยเด้อ โอ้โห มา เปื่อยๆด้วย <laughs> อืม เต็มปาก เวิร์ก อืม หิวข้าวนำ โอ้ หมูกะหลาย หมูกะหลายบ่แห้งเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีกว่า อืม แคบหมู อืม ขออนุญาตเลยครับ อืม น้ำบ่ได้ อืม อืม ปากเปื้อนไปบ่จัก คักเลย อืม อืม อืมน้ำไม่ใช่วะ พี่ โอ้โห อ่ะ น่องต่อไปครับ อุ้ย เฮ้ยตับผมเอาเด้อ ตับบ่เอาตับบ่ ลืมบอกว่า บ่เอาตับเด้อครับ อุ้ยพี่น้อง เอาสิเลยเด้อ อื้อหืออย่าว่ากันเด้อ ถ้ามือสั่นนี่แม่นเลย อืม อืม ลงตัว อืม ครับ ไม่ได้กูด ช้อนนะ วันนี้งานกี่คัน ฮะ ขอพันอีกรอบเด้อ เดี๋ยว หมูไว้ก่อน เอา จัดหมูไปนำเลยครับสัน ขออนุญาตด้วยครับพี่น้องเด้อ อืม อืม แก้มเปื้อนเบิด อุ้ยคักคักคัก อืม ฮะอืมอืมไม่ใช่ หมดแล้ว ปากเปื้อนป่ะ อืม เต็มปากเลยเมื่อกี้ อู้ลูกศิษย์ท่านเลยกินพอตอน
อื้อหือ อื้อหือ
พอแล้ว
โอ้ยกำลังงกแท้
<laughs> เออ บ่ได้งกได้พี่น้องเอ้ย คอยจะหักเมียคอยเพียง เหลืออีกหน่องนึงโอ้โหเบิ่งด้วยฮะ เดี๋ยวพันหนึ่งสิเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน อืม มา ขอพันอีกรอบเด้อ <laughs> เบิ่งพี่น้อง เฮ้ย เอาบ่ เคลียร์สองปากก่อน อืม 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 ปากอาจสิเปื้อนนี่ได้พี่น้องเด้อ อืม เช็ดก่อน Very good แคบหมู โอ้ยกินยังกระแสบนี่สวง โอ้อิ่มแล้ว อืม ยังอันยะอยู่คือเก่า หมูเราหายมาก แบบหลาย เอาไหนดีวะ มีแต่หมูเอานี่ใส่ไปแล้วกัน เดี๋ยวฟังเนี่ย โอ้ยคักพี่น้องเอ้ย อืม หาแซ่บบ่ได้แล้ว กินให้มันแซ่บ ตอนนี้ยังกินแซ่บอยู่ อืม อือ เอาหลอดมึงด้วย อืม จัดที่เหลือครับ ให้ ตามไปกินเด้อร้านเราอยู่เอ่อ หน้าหมู่บ้านเบญจทรัพย์นั่นแหละ เลยแมคโครมาครับ ถนนเอกชัยเด้อ บะหมี่เกี๊ยวดวงตะวันนะ สี่โมงครึ่งนี่คนก็เริ่มมาแล้ว อู้พี่น้อง เอาเลยเด้อ อืม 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 อืมพอแล้ว อืมฝากเพื่อน น่องไก่สามน่อง บะหมี่ มาม่าสองก้อน ตอนนี้เห็นนักสีรถวะ อืม อืม แต่ว่ามื้อนี้บ่รู้สึกแน่นปานใดนะเพราะว่า คือสิหิวแรงนะ เรื่องของเรื่อง น่องไก่ น่องส่ำแขน สามน่อง มาม่าสองก้อน โอ้โห แคบหมูอีก หมูอีกลูกชิ้น เจริญแหละมื้ออื่นตื่นสายแน่นอน อุ๊ยลืม ไอ้ ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ว่ากำลังลดน้ำหนักอยู่เด้อครับ <laughs> อืม เอาเด้อพี่น้องเด้อ อืมเริ่มแค้นแล้ว ค่อยๆกินนะค่อยๆเคี้ยว เดี๋ยวหมอด่านะครับ เสร็จงานยัง อืม ฝากด้วยนะ อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ <coughs> ก่อนสิไปก็ ไผมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง กินหยังกระแสบน้ำเลยเด้อครับพี่น้อง เป็นช่องใหม่เด้อช่องเก่า เปลี่ยนชื่อหั่นแหละเปลี่ยนชื่อช่อง ให้มันเข้ากับการทำคลิปหั้นนะเรื่องของเรื่อง อิ่มแล้ว อุ้ย คำบอกคำจาอันใดที่บ่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยมาณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ย อิ่มเหลือเกินครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปเด้อครับเด้อ อิ่มแล้วครับ ไปหาเฮ็ดงานก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Let's go ไหนล่ะ